ดูด่วนชาบูธีราทรเก๋าจริงกลางก็ได้แบ็กซ้ายก็ดีขณะที่ธนวัฒน์เติมเต็มแดนกลางช้างศึกส่วนทีมชาติไทยฮัดซันต้องปรับหลายอย่างก่อนเจอศรีลังกาเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเครียดกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเครียดกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้เก็บตกควันหลงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ทราบในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปด้วยสกอร์3-2 นะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทีมชาติไทยได้ลองแล้วก็ได้เห็นข้อผิดพลาดหลายๆอย่าง แต่เกมนี้ขอชื่นชมอย่างหนึ่งคือแฟนบอลนะครับเข้ามาชมกันเยอะมาก 10,000 คนนะครับถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนักเตะไทยเป็นอย่างมากนะครับการชนะสิงคโปร์แน่นอนก็จะเพิ่มความมั่นใจก่อนไปเยือนศรีลังกาในวันที่ 18 พฤศจิกายนซึ่งถือว่าเป็นเกมสำคัญที่ เราห้ามแพ้เราต้องชนะให้ได้ แต่ในเกมกับสิงคโปร์เนี่ยเห็นได้ชัดว่าเรามีข้อผิดพลาดให้ปรับปรุงและแก้ไขเยอะมากเกมครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่ครึ่งแรกเนี่ยมันเป็นครึ่งที่อึดอัด เกมรับพร้อมเสียเกมรุกก็จินตนาการไม่เยอะ คือในยุคฮันซันเนี่ยผมเห็นนะมีจังหวะการไล่เพจ เขาต้องการบีบแดนบนเว้ยแต่ยังไม่เข้าใจกันบีบไม่พร้อมกันสุดท้ายโดนแกะ มันก็เหนื่อย นี่คืออย่างแรกที่ฮัสซันต้องไปปรับไม่ใช่แค่เราเห็นนักเตะทีมชาติไทยเองก็เห็นนะครับอย่างชนาธิปอย่างธีราทรบุญมาทันพี่อุ้มพี่เจก็บอกเลยว่าครึ่งแรกเราดูเหนื่อยๆและที่สำคัญเราเพรสซิ่งไม่พร้อมกันเราจึงโดนคู่ต่อสู้แกะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องไปแก้ฮัสซันก็เห็นนะว่าครึ่งแรกไม่ดีต้องยอมรับครึ่งแรกไม่ดีจริงๆนะครับแต่ครึ่งหลังการแก้เกมเนี่ย ฮัสซันเอาผู้เล่นขยับขึ้นไปอยู่ในแดนคู่ต่อสู้มากขึ้นเปิดเกมลุกมากขึ้นแล้วก็ทำได้นะ ไม่ว่าจะเป็นประตูของเสกสรรประตูของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันถือว่าโอเคเลยแต่อย่างที่สองที่เห็นต้องปรับเลยนะ คือเรื่องของเกมรับคุณผู้ชมพอแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราเติมสูงกลางเราไม่ใช่สายสกรีนเป็น holding เยอะ ปรากฏว่า โอ้โหโดนตัดแล้วโดนโต้ตลอด ดีนะที่สิงคโปร์อ่ะคุณภาพไม่ค่อยดี แต่ถ้าเจอศรีลังกาที่เป็นนักเตะโตโอนลูกครึ่งลูกเสี้ยวเยอะอันตรายนะครับนี่ก็เป็นการบ้านอย่างที่2ที่แอนโทนีฮัสซันต้องไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นจริงๆเพราะแค่เกมรับยังเป็นแบบนี้เนี่ยศรีลังกาผมว่าแข็งแกร่งกว่าสิงคโปร์ณเวลานี้นะเพราะศรีลังกาเขาเปลี่ยนแนวทางไม่ต้องมองอันดับ ranking ฟีฟ่าหรอกอันดับ ranking ฟีฟ่าเขาต่ำแต่ อย่างที่บอกว่าทีมมันมีการเปลี่ยนแปลง นี่คือ2ข้อใหญ่ๆที่แอนโทนีฮัสซันต้องไปปรับปรุงแก้ไขแต่ยังดีที่ชนะมันก็สามารถสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะสร้างความมั่นใจให้กับฮัสซันได้อะอย่างหนึ่งคนที่ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมและต้องชื่นชมเลยคือพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับโอ้โหพี่อุ้มธีราทรเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าคุณภาพเขาครบเครื่องอยู่แล้วเขาสามารถช่วยทีมชาติไทยฝีเท้าของเขายังคงอยู่ในระดับท็อปของประเทศผมชอบจังหวะการจับการจ่ายบอลแล้วก็จังหวะการจ่ายบอลทะลุไปข้างหน้าพื้นที่แนวรับคู่ต่อสู้เขายังคงทำได้ดีนะครับกลางก็ดีแบ็กซ้ายก็เนียน แต่ผมชอบพี่อุ้มตอนขยับมายืนแบ็กซ้ายว่ะจริงๆนะ คือตอนเควินเล่นน่ะเควินเขาโดดเด่นมากคือเล่นเกมบุกเขาจะบุกไปข้างหน้าและคอร์สบอลได้เสียตลอด แต่ปัญหาคือเกมรับเควินน่ะ ลงมาไม่ทันตลอด ความสมดุลน่ะมันต่างแต่พอเป็นพี่อุ้มธีราทรเนี่ย เขามายืนแบ็กซ้ายดักบอลได้แล้วความสมดุลในเกมมันมีเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมต่อไปฮัสซันก็เลือกได้เลยว่าพี่อุ้มจะยืนแบ็กซ้ายหรือตรงกลางหลายคนเชียร์เฮ้ยพี่อุ้มเล่นกลางถูกแล้วเพราะว่าจ่ายบอล เคลื่อนบอลได้แล้วก็ยิงประตูได้ แต่ผมรู้สึกว่าในเมื่อแบ็กซ้ายเนี่ยเรายังมีปัญหานะ เอาพี่อุ้มมายืนเนี่ยผมก็ว่าน่าจะเนียนเหมือนเดิมนะแล้วผมอยากให้ใส่มิดฟิลด์ประเภทแบบพละกำลังเข้าไปหน่อยอย่างยกตัวอย่างช่วงท้ายเนี่ย ใส่ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรลงมาเนี่ยตรงกลางดู มีพลังมากขึ้น พี่ตังพี่อุ้มเก่งประสบการณ์ แน่นมากแต่ผมรู้สึกว่าความสด มันต้องมีตัวสดๆลงมาอย่างธนวัฒน์เนี่ยลงมาแป๊บเดียวเนี่ยแฟนบอลชื่นชมนะครับสัมผัสบอลไป21ครั้งจ่ายบอลจังหวะสำคัญ2ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ17ครั้ง 100% เลยแล้วก็ เก็บจังหวะ2-1ครั้งแย่งบอล1ครั้งแล้วก็ธนวัฒน์เนี่ยเป็นนักเตะที่ผมรู้สึกว่า เขาควรได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับทีมชาติไทยมากกว่านี้ คลาสฟุตบอลเขาเหนือแล้วผมชอบเวลาเขา เคลื่อนบอลลงมาเล่นเกมรับ แล้วก็วิ่งไปช่วยเกมรุก ผมว่านัดเจอศรีลังกาธนวัฒน์ ก็เหมาะที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะในมุมมองผมนะ ผมชอบเขาอะเขาทำให้กลางทีมชาติไทย ดูแกร่งมากขึ้นธนวัฒน์ก็เปิดใจก็บอกว่าโค้ชเนี่ยก็พยายามเชื่อมั่น แล้วก็ให้ความมั่นใจกับนักเตะทุกคนส่วนตัวนักเตะก็เชื่อในตัวโค้ชทุกอย่างโอเคแต่ต้องยอมรับว่าเราต้องกลับไปดูวิดีโอเพื่อแก้ไขปรับเปลี่ยนจุดต่างๆให้มันดีขึ้นอันนี้เป็นคำพูดของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางทีมชาติไทยเชื่อว่าคงได้เห็นในเกมกับศรีลังกานะ ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่เป็นปัญหาผมว่าตำแหน่งกองหลังเนี่ย ดูแล้วน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะพอเป็นกองหลังคู่นี้ระหว่างพี่โย่งพรรษากับณัฐพงษ์สายลิยาเขาเป็นสายอายุเยอะแล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นสายเดียวกันเนี่ย เขาไม่ได้สายบู๊อ่ะ มันก็เลยแลดูเบาไปหน่อย ผมว่าในเกมกับศรีลังกาเนี่ย อาจจะต้องหาชินภัทรหรือสลิงคานที่เป็นตัวสดๆมาหรือเปล่า เพราะคู่นี้ดูแล้วเนี่ย ด้วยความที่อายุเยอะแล้วทั้งคู่นะ ความบู๊มันก็จะไม่ได้เยอะเท่าเด็กดาวรุ่งเหมือนพวกโจนาธานหรือสลิงคานอันนี้ผมว่าฮัสซันจะต้องไปปรับไปแก้แบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยเควินดีมากเกมรุกแต่เกมรับนี่เป็นปัญหา ผมต้องรอดูฮัสซันจะแก้ยังไงเช่นเดียวกับแบ็กขวาอย่างมิเคลซันแต่ผมมิเคลซันเนี่ย เขาอาจจะ jet lag อะไรอยู่หรือเปล่าแต่คุณภาพก็ได้อยู่แล้วเดี๋ยวรอผมว่าในเกมกับศรีลังกามันจะเปลี่ยนไป เกมนี้ผมว่าฮัสซันให้มิเคลซันพักเลยจึงเปลี่ยนไว้ด้วยหรือไม่อีกหนึ่งช็อตก็เอามิเคลซันยืนซ้ายแล้วก็สุปนันท์ยืนแบ็คขวาถ้าจะแก้นะในเกมเจอศรีลังกาตรงกลางเราพูดไปแล้วแนวรุก ผมว่า พี่เจกับเบนฮัสซันต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง เอาคู่นี้ลงพร้อมกันเนี่ยสไตล์เขาเบอร์10เหมือนกันเนี่ย มัน จะขยับคนนึงไปริมเส้นเนี่ยผมว่ามันเสียของเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้พี่เจก็ drop เบนเดวิสแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นตัวสำรองลงมาผมรู้สึกว่ามันออกด้านนี้ดีกว่าไม่งั้นน่ะมันจะเสียของแล้วก็ตำแหน่งกระทับกันจะทำให้คนใดคนหนึ่งหายไปเลยนะครับพี่เจยังคงมุ่งมั่นตั้งใจก็ต้องเลือกพี่เจก่อนแหละเพราะฟิตขยันทุ่มเทแล้วก็สร้างความแตกต่างได้ ซ้ายสุภโชคชัวร์แล้วขวาผมว่า เสกสรร ก็ถึงเวลาที่ควรเป็นตัวจริงเหมือนกันเพราะเสกสรรก็ลงมายิงประตูได้ตลอดนะในมุมมองของผมนะแล้วยิงดีด้วย timing ดี หน้าเป้าเนี่ยคราวนี้เป็นปัญหาว่าจะใช้ใครเพราะสุภชัยดูเหมือนเจ็บและอาจจะต้องถอน ธีรศักดิ์ในเกมที่ เราต้องฝากความหวัง เขาก็ยังคงไปไม่สุดนี่คือสิ่งที่ธีรศักดิ์ต้องไปแก้เรื่องของความคงเส้นคงวา หรือใช้จูดเบลเลยไหมเพราะว่าลงมาในเกมล่าสุดเนี่ยพอปรับตัวเข้าสู่เกมได้ จังหวะ speed อะไรดูดีเลย อีกหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าใช้ได้เลยคือปรเมศ อาจวิไลเพราะฟ้องจะเป็นกองหน้าที่แตกต่างจากทุกคนที่มีอยู่เลย ลงมาเชื่อมเกมได้พักบอลแล้วก็สามารถพาไป1 ต่อ 1ได้ก็อยู่ที่ฮัสสันจะเลือกยังไงนะแต่ส่วนตัวผมอยากเห็นฟ้องลงมาแล้วกัน ก็เป็นเกมที่ได้เห็นหลายๆอย่างได้เห็นข้อผิดพลาดที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขเชื่อว่าฮัสซันคงเห็นแล้วคงจะต้องไปแก้ไขให้มันเยอะขึ้นนะครับฮัสซันก็บอกว่าการชนะสิงคโปร์เนี่ยมันสร้างความมั่นใจให้นักเตะได้ก่อนไปเยือนศรีลังกา ก็จะพยายามเตรียมทีมแล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดอย่างที่บอกว่าการชนะมันก็มีความมั่นใจมากขึ้น ส่วนจูดเบลเนี่ย ก็ให้เวลาเขาปรับตัวหน่อยถือเป็นเรื่องที่ดีที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจส่วนการยิงจุดโทษเนี่ยมันพลาดกันได้นะครับก็เขาบอกว่าการชนะเกมนี้และได้เห็นแฟนบอลเข้ามากันเยอะแบบนี้ทำให้นักเตะมีความมั่นใจและตัวเขาเองก็มีความมั่นใจก่อนจะไปเจอศรีลังกานะครับ นัดเจอศรีลังกาสำคัญนะผมว่าเราจะเล่นในมาตรฐานแบบเจอสิงคโปร์ไม่ได้เราต้องยกระดับมาตรฐานให้ดีกว่านี้เพราะเกมเจอกับศรีลังกาเนี่ยหนักกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดฮัสซันผมว่าเขาเป็นโค้ชที่มีของอยู่ ผมว่า เนี่ยแหละเกมแรกเวลามันอาจจะไม่เยอะ ในการเตรียมทีมฝึกซ้อมคือการที่เปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนการวนลูปคุณผู้ชมเกมแรกมันยากเสมอจริงๆนะ เพราะโค้ชก็แทบจะไม่ได้มีเวลาฝึกซ้อมผมเข้าใจเลยว่าโหก็นั่นไม่ใช่ทดลองไงแต่ เราก็ย้อนกลับไปจะเปลี่ยนทำไมในเกมแบบนี้ใช่ไหมล่ะแต่ในเมื่อเปลี่ยนแล้วก็ต้องให้เวลาเขาสำหรับแอนโทนีฮัสซัน ในเกมกับศรีลังกาเนี่ยผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเขาจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมกับสิงคโปร์ยังไงถ้าแก้ไขได้เก็บชัยชนะได้กลับมาประเทศไทยเนี่ยผมว่าแฟนบอลจะมองฮัสซันในมุมมองที่ดีขึ้น จะให้ความมั่นใจฮัสซันมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเกมกับศรีลังกาเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ผลการแข่งขันเลยไม่ว่ารูปเกมจะออกไปเป็นแบบไหนถ้าชนะไว้ก่อนชนะได้เก็บ3แต้มได้โอกาสไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายสูงเนี่ย กระแสของฮัสซันก็จะดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมอ่ะส่วนทีมชาติไทยเนี่ยก็เดี๋ยว จะมีการ ฝึกซ้อม Recovery แล้วน่าจะเดินทางไปในวันที่15นะ วันที่15เดินทางแล้วจะไปอยู่ที่ศรีลังกา16 17แข่ง18ไวมากนะคุณผู้ชม เวลาแป๊บเดียวจริงๆนะสำหรับทีมชาติไทยของเราในการเจอศรีลังกาเดี๋ยวเดินทางไปศรีลังกาวันที่15นะครับคุณผู้ชมเวลา2ทุ่ม ก็จะซ้อมที่เมืองไทย2ครั้งวันที่14แล้วก็15แล้วก็เดินทาง15 16 17ก็ซ้อมอีก2ครั้งก่อนจะเจอกับศรีลังกาเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงคลิปนี้นะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ